นี่คือยางเพลาขับนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็น หรือบางคนก็อาจจะเคยเห็นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาบอกถึงความสำคัญของยางเพลาขับว่า หน้าที่ของมันเนี่ยทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับ ยางเพลาขับก็คือทำหน้าที่ ครอบนะครับ ลูกปืนเพลาขับ หรือหัวเพลาขับ ซึ่ง ถ้าเกิดยางตัวนี้ขาดนะครับ สมมุติว่าขาดปุ๊บนะฮะ มันก็อาจจะทำให้พวกดินพวกทรายเนี่ยเข้าไปที่หัวเพลาขับได้ แทนที่เราจะใช้หัวเพลาขับนะครับ ให้มันนานๆหน่อยพอ ดินหรือทรายเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ ดินเข้าไปที่หัวเพลาขับนะครับทำให้เกิดการ สึกหรอของหัวเพลาขับได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ยางเพลาขับเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ ใครที่ มีการตรวจเช็คช่วงล่างก็ให้พี่ๆช่างนะครับ เขาช่วยตรวจเช็คดูด้วย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยางเพลาขับเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนลูกนึงก็แค่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปโดนหัวเพลาขับเนี่ยบางทีหัวนึงเป็นบางรุ่นนะครับ 1,000 2,000 3,000 ก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับยางเพลาขับก็ ทำหน้าที่ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครที่อาจจะมองข้ามไปว่าเฮ้ยแค่ยางเพลาขับนะครับขัดนิดขัดหน่อย คงไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมบอกเลยว่า จากจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ ลามไปถึงจุดใหญ่ๆได้เลยนะครับสำหรับพวกรถเก๋งหรือรถที่มีระบบขับเคลื่อนเพลาขับนะครับ ก็ฝาก ดูด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆนะครับ เวลาการซ่อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมใครเห็นว่าดูคลิปผมแล้วมีสาระความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปการเลือกดู อะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ